มงคล จงเกิดแก่ท่านทั้งหลาย มีสติตื่นรู้ วันนี้เป็นวันปิยมหาราช บุคคลที่ตื่นรู้ก็มีการตื่นรู้ เตรียม ข้าวถวายบิณฑบาต ตื่นรู้พากันมาทำบุญตักบาตร ท่านทั้งหลาย บูชาบุคคลที่ควรบูชา พระพุทธเจ้ายกย่องสรรเสริญ มีหก หนึ่งในหกก็มีพระมหากษัตริย์ ที่เราควรยกย่องสรรเสริญ โดยเฉพาะพระมหากษัตริย์ไทยทุกๆพระองค์ ที่ปกป้องแผ่นดินสืบเนื่องต่อเนื่อง มาถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เป็นผู้ที่มีพระคุณต่อคนทั้งแผ่นดิน เป็นผู้ที่มีพระคุณต่อคนทั้งแผ่นดิน ท่านทั้งหลายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ได้ทรงวางรากฐานการบริหารประเทศ พระองค์ท่านเป็นพระมหากษัตริย์ที่ผิดปกติ จากพระมหากษัตริย์ทั่วไป พระมหากษัตริย์พระองค์ท่านเป็นพระมหากษัตริย์ที่ผิดปกติก็หมายถึง คิดถึงประชาชนเป็นหลัก เอาผลเอาผลประโยชน์ประชาชนเป็นหลัก เอาความสุขประชาชนเป็นหลัก เอาความเป็นอิสรภาพของประชาชนเป็นหลัก เอาความเป็นเอกราชของประชาชนเป็นหลัก อะไรที่ทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดี พระองค์ท่านก็ ทำสิ่งนั้นมอบให้กับประชาชนตั้งแต่น้ำประปา ไฟฟ้ารถไฟ ธนาคาร หลายๆอย่างที่พระองค์ท่านวางมา รากฐานให้กับประเทศชาติถึงปัจจุบันนี้ ถือว่ามีคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติ ถือมีคุณประโยชน์ต่อประชาชนยุคปัจจุบัน พระองค์ท่านพระปิยมหาราช เป็นพระมหากษัตริย์ที่มีพระคุณ ต่อคนไทยทั้งแผ่นดิน มีพระคุณต่อบรรพชนเรามีพระคุณต่อบรรพบุรุษของเรา เพราะพระองค์ท่านนั่น เป็นพระมหากษัตริย์ ที่เลิกทาส ก็ถือว่าเป็นยอดเป็นแก่นเป็นสาระของการเป็นพระมหากษัตริย์ ยอมเลิกทาสไม่ให้มีทาสรับใช้ เพราะพระองค์ท่าน มีหัวใจมีธรรมะ จึงมีธรรมะและจึงอยากให้คนทุกคนนั้นเป็นเอกราช ไม่อยากให้คนนั้นไปอยู่ใต้อำนาจของคนที่มีอำนาจทั้งการเมืองก็ดี อำนาจทางสังคมก็ดีอำนาจทางการเงินก็ดี พระองค์ท่านก็เลยเรียกว่าเลิกทาส บุคคลผู้ใดที่เป็นไปเป็นข้าทาสบริวาร ที่เป็นทาสก็จะบอกใช้คำว่าเลิกทาส เพราะพระองค์ท่านมีปัญญา พระมหากษัตริย์ที่ทรงมีปัญญาก็คือองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เป็นพระมหากษัตริย์ที่มีปัญญามาก จึงใช้ปัญญามาพัฒนาประเทศ จึงใช้ปัญญามาแก้ปัญหาประเทศ ประเทศเรามั่นคงมาถึงทุกวันนี้ ก็เพราะพระองค์ท่าน รัชกาลที่ห้าเป็นผู้ที่มีพระคุณ ต่อแผ่นดินของเราเป็นผู้ที่มีปัญญา พวกเราทั้งหลาย ส่วนวัดดอนจันทร์ ก็ได้มีความเกี่ยวข้องผูกพัน เพราะพระองค์ท่านเป็นผู้ วางรากฐานเรื่องการเลี้ยงเด็กให้กับวัดดอนจันทร์ พระองค์ท่านได้ทรง ประทานให้เด็กวัดดอนจันทร์ที่เป็นเด็กเหล่านี้เป็นผู้ที่มีพระคุณต่อแผ่นดิน เด็กเหล่านี้ก็เป็นผู้ที่เป็นข้าทาสบริวารเก่า พระองค์ท่านก็เลยให้วัดดอนจันทร์รับภาระเลี้ยงเด็กเหล่านี้ เป็นการตอบแทนทดแทนแผ่นดิน พวกเราทั้งหลาย เด็กกำพร้าวัดดอนจันทร์ได้อยู่ดีกินดีมาถึงทุกวันนี้ก็เพราะบารมีธรรมของพระปิยมหาราช เป็นผู้ที่ประทานโภคทรัพย์สมบัติ ให้ลูกหลานได้มีกินไม่ใช้ทุกวันนี้เครื่องอุปโภคบริโภค คนที่มาทำบุญวัดดอนจันทร์นี้ก็เพราะบารมีของพระปิยะหนุนนำ นำเอา มนุษย์หญิงชายทั้งหลาย มาทำบุญณวัดดอนจันทร์เพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลเด็กกำพร้าวัดดอนจันทร์ เพราะพระองค์ท่านเป็นผู้ดูแล โครงการเด็กกำพร้าวัดดอนจันทร์ ตั้งแต่สี่สิบปีมาถึงปัจจุบันนี้ ในพวกเราทั้งหลาย อาตมาภาพก็มีจิตสำนึกระลึกถึงคุณพระปิยมหาราชรัชกาลที่ห้า จึงได้ทำบุญถวาย เป็นพระราชกุศลประจำปี ทุกปี วัน ยี่สิบสาม ตุลาคมถือว่าเป็นงานปีของวัด ถือว่าเป็นงานปีของ จังหวัดเชียงใหม่ ถือว่าเป็นงานปีของ สยามประเทศของเรา สามสิบหก ปีแล้วที่วัดดอนจันทร์ ได้ทำมา ได้ทำบุญถวายเป็นพระราชกุศล และได้จัดดอกไม้ถวายดังที่ท่านได้เห็นอยู่ณขณะนี้ ก็ได้จัดดอกไม้เป็นเครื่องสักการะบูชา พระองค์ท่าน ยังไม่พอพวกเราวัดดอนจันทร์ก็ปฏิบัติบูชาพระองค์ท่าน ประพฤติตนปฏิบัติตน นะให้เป็นประโยชน์ต่อแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติโดยนำเอาเด็กกำพร้า เลี้ยงให้ให้ให้โอกาสเด็กกำพร้าให้โอกาสครอบครัวที่ยากจนให้โอกาสครอบครัวที่ประสบปัญหารายรับรายจ่ายไม่พอ ให้ครอบครัวที่ประสบปัญหาพ่อแม่ทอดทิ้งเอาเด็กเหล่านี้มากินนอนเรียนอยู่วัดดอนจันทร์นี่แหละวัดดอนจันทร์จึงได้ปฏิบัติหน้าที่ ตอบแทนคุณแผ่นดินทดแทนคุณพระมหากษัตริย์ มาเป็นเวลาสามสิบหกปี ท่านทั้งหลาย ชีวิตของเรามันไม่มีอะไร ชีวิตของเรามีแต่ธรรมะเท่านั้นถึงจะงอกงามตลอดกาล ธรรมะเท่านั้นธรรมะก็หมายถึงสติ สตินั้นจะรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาให้เรารู้ โดยเฉพาะสติสัมปชัญญะให้เรารู้สึกตัว ว่ารู้สึกตัวการบุคคลที่มีประเทศชาติอยู่นั่น มีมีความรู้สึกเป็นเช่นไร บุคคลบุคคลที่ไม่มีประเทศชาติและความเจ็บปวดเป็นยังไงบ้างจิตใจกันพวกเราทั้งหลาย คนที่ไม่มีประเทศชาติอยู่และไปอาศัยประเทศชาติอยู่นั่นมันเจ็บปวดทุกข์ทรมานลำบากมาก ไม่แตกต่างจากคนที่ไปเช่าหอพัก ไม่มีบ้านแล้วไปเช่าหอพักทุกข์ทรมานลำบากแบบนั่นแหละ พวกเราทั้งหลายการที่เรามีชาติ เนี่ยสำคัญที่สุดการที่เรามีชาติหรือไม่มีข้าวกินเรายากจนเราก็มีความสุขเพราะเรามีชาติของเรา ไม่แตกต่างจากคนที่มีบ้านแล้วไม่มีข้าวกินเขาก็ยังมีความสุข เราจะเป็นเศรษฐีร่ำรวย สักปานใดท้ายสุดเราไม่มีชาติ เราก็ไม่สบายใจทุกข์ใจพวกเราทั้งหลาย เราจะรักชาติเราพวกเราทั้งหลายต้องรักษาศีล การรักษาศีลนี่แหละคือการรักษาชาติการรักษาศีลคือการปกป้องแผ่นดินของเราการรักษาศีลนี่แหละเป็นการปกป้องทรัพย์สมบัติของชาติในท่านทั้งหลาย เราจะรักษาเราจะปกป้องแผ่นดินเราจะรักษาแผ่นดินเราเพื่อเรารักษาศีลการรักษาศีลเท่ากับเราปกป้องแผ่นดินรักษาแผ่นดิน นี่แหละพระองค์ท่านก็ยกย่องสรรเสริญสิ่งเหล่านี้ เราเกิดมาชาตินี้เราต้องตอบแทนคุณของแผ่นดิน คนที่มีแผ่นดินกับคนที่ไม่มีแผ่นดินอยู่แตกต่างกัน เหมือนชาวไร่ชาวนาคนยากจน ไม่มีที่ทำนาและไปเช่านาเขาอยู่เจ็บปวดขนาดไหน คนที่มีแผ่นดินอยู่กับคนที่ไม่มีแผ่นดินอยู่ก็ย่อมแตกต่างกันพวกเราทั้งหลาย ขอให้พวกเราทั้งหลายได้มีสติ เมื่อมีสติก็มีความสามัคคี กลมเกลียวกันพวกเราทั้งหลายในการจะสร้างชาติ ไม่มีใครสร้างชาติได้มีแต่ประชาชนเท่านั้นจะเป็นผู้สร้างชาติ รัฐบาลหน้าที่ของรัฐบาลก็เป็นผู้แค่ ผู้ดูแลผลประโยชน์ของชาติ แต่พวกเราทั้งหลายคนที่พัฒนาชาติก็คือประชาชน เพราะประชาชนเป็นเจ้าของของประเทศประชาประเทศเป็นบ้านของประชาชน รัฐบาลก็เป็นแค่ลูกจ้างของประชาชนในพวกเราทั้งหลาย รัฐบาลก็เป็นแค่ลูกจ้างของประชาชน เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเราจะช่วยกันรักษาชาติได้เราต้องมีสติให้ความเป็นธรรม อยู่กับธรรมเท่านั้น เราไม่ควรมีเหตุผลเราไม่ควรสงสัยสิ่งต่างๆที่มันปรากฏเกิดขึ้นกับประเทศชาติบ้านเมืองของเรา คนที่ปรารถนาดีก็มีคนที่ไม่ปรารถนาดีก็มีแต่ปรารถนาดีแต่มันยังไม่ถูกดีปรารถนาดียังไม่ถึงกาลเวลามัน พวกเราทั้งหลาย ธรรมะเท่านั้นที่จะเป็นจริงทำดีเราก็รู้ทำไม่ดีเราก็รู้เราคิดดีต่อชาติเราก็รู้เราคิดดีไม่ต่อประเทศชาติเราก็รู้นี่แหละพวกเราทั้งหลายธรรมะก็หมายถึงความจริง คนจะรู้ไม่รู้แต่จิตของเรามันรู้เราทำอะไรด้วยจิตของเรา เราจะได้เงินกี่แสนกี่ล้านก็อยู่ที่จิตเราจะหมดเนื้อหมดตัวก็อยู่ที่จิตท่านทั้งหลายถ้าจิตเป็นผู้รู้ก็จะมีทรัพย์มีสมบัติเมื่อจิตเป็นผู้รู้ก็หาทรัพย์สมบัติง่ายเมื่อจิตเราเป็นผู้รู้ก็ใช้ทรัพย์สมบัติเป็นประโยชน์เกิดประโยชน์นี่แหละคือธรรมะมันมีประโยชน์ต่อชีวิตกันนะพวกเราทั้งหลายธรรมะเป็นประโยชน์เกิดประโยชน์ต่อการมีชีวิตอยู่ของเราแต่ละวันแต่ละวัน มากมายมหาศาลประโยชน์ของธรรมะนั่นคือลมหายใจของเรา ลมหายใจของเราต้องประกอบไปด้วยสติทุกครั้งเมื่อเรามีสติทุกครั้งเราก็มีความสุขทุกครั้งเมื่อเรามีสติทุกครั้งความทุกข์ก็หมดไปจากชีวิตเราทุกครั้งมีสติทุกครั้งทุกข์ก็ไม่เกิดแต่พวกเราทั้งหลาย เรามีสติเมื่อไหร่เราก็จะมีแต่ความสุขมีสติเมื่อไหร่มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองงอกงามก้าวหน้าเรามีสติเมื่อไหร่แล้วเราก็จะมีทรัพย์มีสมบัติเรามีสติมีความสามัคคีเกิดขึ้นกับครอบครัวมีสติความสามัคคีเกิดขึ้นในสังคมชุมชนประเทศชาติบ้านเมืองของเราพวกเราทั้งหลายสติอยู่กับความเป็นจริงเราต้องฝึกฝนจิตให้จิตนั้นอาศัยสติให้จิตนั้นอาศัยสติให้จิตพึ่งพาสติปะคนที่อยู่ในชาติเอาจิตไว้อาศัยสติเอาจิตไว้พึ่งพาสตินั่นแหละประเทศชาติเราถึงจะเจริญถ้าเราเอาจิตของเราไปไว้กับความคิดพวกเราทั้งหลาย มันไม่มีความคิดมันเป็นเชื้อโรคร้าย ความคิดมันเป็นเชื้อโรคร้ายเหมือนไข้หวัดสายพันธุ์ เอ สายพันธุ์ บี มันแปรสภาพตลอดเวลาท่านทั้งหลายความคิดมันเปลี่ยนแปลงเราจะเห็นได้คนเสื้อแดงกลายเป็นคนสีกลายเป็นคนเสื้อเหลืองเสื้อเหลืองกลายเป็นคนเสื้อแดงนี่แหละมันแปรสภาพตลอดนี่คือจิตเขาพวกเรามันไม่มีอะไรสักอย่างแน่นอนพวกเราทั้งหลายถ้าเรามีสติแล้วเราจะมีประเทศชาติอยู่ในหัวใจถ้าเรามีสติแล้วเราจะมีพ่อแม่อยู่ในหัวใจถ้าเรามีสติแล้วเราจะมีคนในครอบครัวอยู่ในหัวใจสติเราจะอยู่กับความเป็นจริงเช่นเรามีพ่อพ่อแม่สามีภรรยาลูกเราจะอยู่กับความเป็นจริงนี่แหละคือสติอยู่กับความเป็นจริงขอให้ท่านทั้งหลายได้มีสติพิจารณา ว่าการมีชีวิตอยู่ของเรานั้นต้องพึ่งพาธรรมะอาศัยธรรมะก็คือความอดทน จะสร้างบ้านสร้างเมืองได้เพราะความอดทน พระมหากษัตริย์ก็ทุกข์ทรมานลำบาก ทุกข์แบบพระมหากษัตริย์เศรษฐีก็ทุกข์แบบเศรษฐีคนยากจนก็ทุกข์แบบคนยากจนเด็กก็ทุกข์แบบเด็กสามเณรมันก็ทุกข์แบบสามเณร พระภิกษุสงฆ์มันก็ทุกข์แบบพระภิกษุสงฆ์คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ทุกข์อย่างคนที่เป็นพ่อเป็นแม่มันทุกข์เหมือนกันหมดนะพวกเรา เราต้องมีสติพิจารณาว่าชีวิตของเรานั้นมันต้องอาศัยหลักธรรมคำสอนเท่านั้นที่จะทำให้เราเข้าใจความสุขเข้าใจความทุกข์ถ้าเราเข้าถึงสุขที่สุขสุขก็ไม่เกิดถ้าเราเข้าถึงความทุกข์ที่สุดทุกข์ก็ไม่เกิดทุกวันเราไม่เคยเห็นความทุกข์เราไม่เคยเห็นความสุขได้ยินแต่หูว่ามันเป็นความสุข ได้ยินแต่หูว่ามันเป็นความทุกข์เรารู้ความทุกข์ความสุขด้วยหูเราไม่เคยเห็นความทุกข์ด้วยตา เราไม่เห็นความสุขด้วยตามันจึงเกิดปัญหากับทุกวันนี้เรารู้ความสุขด้วยตา แต่เรารู้ความสุขด้วยหู เรารู้ความสุขด้วย หูของเราเราตาเรายังไม่เห็นพวกเราทั้งหลายเรารู้สุขด้วยจิตรู้ถูกรู้ทุกข์ด้วยจิตแต่เราจะเห็นว่ารู้สุขรู้สุขก็ดีทุกข์ก็ดีต้องด้วยจิตเราทุกวันนี้เรารู้สุขรู้ทุกข์ด้วยหูก็ดีด้วยปากก็ดีเราไม่ได้รู้ด้วยจิต เราก็มาพิจารณาว่าทุกข์ที่ไหนก็ทุกข์ที่จิตสุขที่ไหนก็สุขที่จิตเราก็ต้องมาพัฒนาจิตของเราให้จิตของเราเห็นทุกข์ให้จิตของเราเห็นสุขเมื่อจิตเราเข้าถึงทุกข์เมื่อจิตเราเข้าถึงสุขที่สุดจิตเราก็ไม่ยึดติดความสุขความทุกข์เพราะความสุขความทุกข์มันไม่เที่ยงสุขทุกข์เป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้สิทธิทุกข์สุขกับทุกข์มันแปรสภาพตลอดกาลเวลาท่านทั้งหลายเราต้องปฏิบัติและพิจารณาอย่างถี่ถ้วนว่าสุขก็ดีทุกข์ก็ดีนั้นมันเป็นประโยชน์เกิดประโยชน์ทุกอย่างธรรมะพระพุทธเจ้าจะเห็นเป็นประโยชน์เกิดประโยชน์เพียงแต่จะเห็นว่าประโยชน์แบบไหนจะเกิดขึ้นกับเราสิ่งไหนที่เป็นโทษสิ่งนั้นก็มีคุณประโยชน์สิ่งไหนที่มีคุณประโยชน์สิ่งนั้นก็มีโทษอยู่ในตัวคุณประโยชน์นั้นๆพวกเราทั้งหลายสิ่งที่เป็นคุณมันก็เป็นไปมันก็เป็นโทษอยู่สิ่งที่เป็นโทษมันก็เป็นคุณ นะดังความดัง ดังพระพุทธเจ้าก็เกิดจากท้องแม่เช่นเดียวกันโจรมหาโจรก็เกิดจากท้องแม่ พวกเราทั้งหลายทุกอย่างเกิดจากท้องแม่หมด ชั่วก็อยู่ที่ดีเกิดจากเกิดจากความดีความดีก็เกิดจากความชั่วเราจะเห็นดีกับชั่วอันไหนมากที่สุดชัดเจนและเราก็จะเลือกเอาสิ่งที่ชัดเจนที่สุดทุกวันนี้ก็เป็นเช่นนี้เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายดีก็ดีไม่ดีก็ดีเกิดที่เดียวกันความวุ่นวายกับความสงบก็เกิดขึ้นที่เดียวกันพวกเราทั้งหลายไม่ได้เกิดจากที่นู่นไม่ได้เกิดจากที่นี่ถ้าไม่มีความวุ่นวายก็จะไม่มีคำว่าความสงบ ถ้าไม่มีความวุ่นวายความสงบก็ไม่เกิดพวกเราถ้าความวุ่นวายสงบได้เพราะความสงบนี่แหละพวกเรา เราจะไม่ตอบสนองสิ่งที่เรารู้ นะเราจะไม่ตอบสนองสิ่งที่เรารู้ที่ผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจ เราฝึกจิตให้รู้ว่าเราจะไม่ตอบสนองสิ่งที่เรารู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่คือหลักธรรมะภาคปฏิบัติเราจะต้องมีสัจจะทุกวันทุกวันทุกวันว่าวันนี้เราจะมีสติ เรามีสติเรามีสัจจะเราจะไม่ตอบสนองตาหูจมูกลิ้นกายใจที่รับรู้รู้สึกผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจ เราจะมีสติอยู่เหนือสิ่งที่เรารู้เราจะมีสติละสิ่งที่เรารู้เรามีสติเราไม่ตามรู้สิ่งที่เรารู้นี่แหละธรรมะของพระพุทธเจ้านั่นว่าเป็นเช่นนี้พวกเราทั้งหลาย การที่เราจะมีธรรมะได้เราต้องละธรรมชาติทั้งระบบ เราต้องละธรรมชาติธรรมชาตินี่แหละทำให้เราลำบาก ธรรมชาตินี่แหละทำให้เราทุกข์ทรมานลำบากตลอดเวลา เราทุกข์เพราะธรรมชาติเนี่ยความอยากก็เป็นธรรมชาติความโลภก็เป็นธรรมชาติความคิดก็เป็นธรรมชาติเนี่ย ทุกคนก็คิดบทมันไม่จบเหมือนเราอยากได้เสื้อ ซื้อเสื้อตัวแล้วตัวอีกนั่นแหละคือความคิดมันไม่จบกางเกงตัวแล้วตัวเล่าก็อยากได้ซื้ออยู่พวกเราทั้งหลายทั้งที่กางเกงเก่าก็ใช้ได้ทั้งที่เสื้อเก่าๆก็ยังใช้ได้แต่เรายังไม่ยอมใช้มัน จะให้ก็ไม่ยอมให้ยังเก็บไว้อีกนี่แหละคือ เราขาดสติขาดปัญญา จึงสะสมสั่งสมสิ่งที่เราไม่ใช้ ในพวกเราทั้งหลาย คนที่ขาดสติขาดปัญญาก็แสวงหาสิ่งใหม่ๆคนที่มีแต่ความคิดไปหาสิ่งนั่นไปหาสิ่งนี้เราใส่เสื้อใหม่แล้วถามว่าเราขยันขึ้นไหมมันก็ไม่ใช่ เราใส่เสื้อใหม่ถามว่าเราจะ มีความอดทนเพิ่มไหมมันก็ไม่ใช่เราใส่เสื้อใหม่เราจะมีความภาคเพียรในการทำงานมากไหมมันก็ไม่ใช่ พวกเราทั้งหลาย ชีวิตของเรามันอยู่ที่จิตเราพัฒนาจิตของเรา จิตของเราต้องเป็นจิตของผู้รู้ เมื่อจิตของเราเป็นจิตผู้รู้มันกำกับได้กำหนดได้ควบคุมได้ถ้าจิตเราเป็นผู้รู้ก็เหมือนลิงชุมพรพวกเราทั้งหลาย ลิงขึ้นเก็บมะพร้าวจังหวัดชุมพร นะไหมลิงขึ้นเก็บลูกมะพร้าวบนยอดมะพร้าวต้นมะพร้าวนะไหม นั่นแหละกำกับได้กำหนดได้ให้เอาลูกไหนเอาคะแนนไหนลิงมันรู้หมดพวกเราทั้งหลาย เราต้องฝึกฝนจิตให้จิตของเราเป็นจิตของผู้รู้เมื่อจิตของเราเป็นจิตผู้รู้จิตเรารู้สิ่งไหนมันก็ละสิ่งนั้นจิตเรารู้สิ่งไหนมันก็อยู่เหนือสิ่งนั้นจิตรู้สิ่งใดมันก็ไม่ตามรู้สิ่งที่จิตมันรู้พวกเราทั้งหลายจิตเป็นผู้รู้มันจะละมันจะสละสิ่งที่เรารู้มันจะวางสิ่งที่รู้มันจะปล่อยสิ่งที่เรารู้มันจะเหลือแต่ กายเหมือนกายทารกแรกเกิด จิตก็เหมือนจิตทารกแรกเกิดท่านทั้งหลายก็ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ท่านทั้งหลาย ให้มีสติพิจารณาการมีชีวิตอยู่แต่ละวันนั้นเราต้องพึ่งพาธรรมะการมีสติอยู่ กับการมีสติอยู่ในชีวิตประจำวันเราจำเป็นต้องอาศัยความอดทน ความอดทนนี่แหละจะทำให้เรานั้นเป็นคนปกติความอดทนนี่แหละจะทำให้เราเป็นคนปกติก็หมายถึงคิดสิ่งใดก็สำเร็จพูดสิ่งใดก็สำเร็จทำสิ่งใดทำสิ่งใดก็สำเร็จนี่คือความสำเร็จเกิดจากความอดทนนะพวกเราทั้งหลายถ้าเรามีความอดทนแล้วจะแก้ปัญหาใดๆก็ง่ายจะพัฒนาใดๆก็สะดวกพวกเราต้องพิจารณาว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องมือการพัฒนา เป็นเครื่องมือของการแก้ปัญหาของชีวิตประจำวันเรา แต่เราจะไม่ต้องอาศัยเครื่องมือเรามีจอบมีเสียมแต่เราไม่มีความอดทนก็ไม่เกิด ดังบรรพชนของเราสร้างถนนขึ้นดอยสุเทพ ไม่มีรถแมคโครไม่มีรถแทรกเตอร์ ไม่มีเครื่องจักรมีแต่ความอดทนสร้างถนนขึ้นพระธาตุดอยสุเทพได้สิบสองกิโลพวกเราต้องพิจารณาดูว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหน ความอดทนในสร้างถนนขึ้นพระธาตุดอยสุเทพ ความอดทนสร้าง กำแพงเมืองจีนพวกเราทั้งหลายความอดทนสร้างพระธาตุเจดีย์หลวงเห็นไหมมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนพวกเรานี่ทุกคนรู้ว่าพระธาตุเจดีย์หลวงมันใหญ่ขนาดไหน นั่นแหละคือความอดทนนั่นแหละคือวิริยะภาคเพียรทำได้ทุกอย่าง สำเร็จทุกอย่างก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ที่มีสติพิจารณาการดำเนินชีวิตของเรา ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้มีสติในการดำเนินชีวิตขอให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรืองงอกงามก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปขอเจริญพร